โอ้สายไฟอย่าไปใกล้เด้อ บอกคือว่าให้มันโย่ตะขางนี่มาปะ เรื่องไหน เอามันอยากเอากัน เป็นไหนเฮาสัมภาษณ์แน่เป็นไหนทิศปี้นี่
ครับ
เป็นไหนพัฒนาได้เฮา
พัฒนาพัฒนาเพราะว่าการสัญจรว่าสะดวกสบายก็
เนี่ย
อ่าเพราะว่ารถรถกันหลีกกันว่า อันตราย ต่างคนต่างก้าวถ้ามาหากิน
ครับ
พอดีได้ ทีมงานสารวัตรเกษมนามศรีรุ่งเรืองเพิ่นก็ได้เข้ามาซอยให้ความอนุเคราะห์กับหมู่เก่าของเฮาอ่าขอขอบคุณหลายๆครับ
ครับขอบคุณหลายๆเสียใหญ่นี่นี่เสียลงน้ำหมอกับพี่ไส้นี่เสียปีกับชิดพัดนี่
ครับผมครับ
อันนี้พัฒนาออกมันบัง นนทางเนาะครับเนาะบังนนทางแมคโครเฮามา หรือปลาก็ได้เอาเฮ็ดให้กันตัวชาวบ้านบ้านเดียวกันเนาะเฮาก็มาอาศัยอยู่นี่ สื่อที่สื่อทางอยู่นี่โอ้พัฒนาร่วมกัน โอ้มันสายนิ่มเดี๋ยวน้อยอย่าไปใกล้เสาไฟเด้อ งานเขาเด้เฮา เอาเนี่ยเดี๋ยวผู้ซอยหมู่เก่าได้เนี่ย โอ้ เพราะว่าเอาเอาลงลาบไว้น้ำหัวย่ำมันจังค่อยเผาเอา เอา
ว่า
ฮะ
ว่าตักง่ายกว่า
กะจังหวะผมก็ได้เลี้ยงอยู่นี่มันเฮ็ดอีหยังมันไปยองอีหยังอยู่นั่น
สายไฟนะมันมาไว้ตั้งที่พวกเขาไปหาสายไฟ
เอ้
ที่เป็นเฮ็ดง่ายกว่าหน้าน่ะ
บ่ได้ยังใจแท้เนาะลูกน้องนี่
เนี่ยเว้ยด่างมาผีเลยแล้วก็เว้ยหน้าเขา เออเปียเว้ยด่างมาเปียเว้ยด่างมาเปียข้างหน้าเขาจับพวกมัน ถ้ามันง่ายอยู่ เบิ่งง่ายตัวมันเบิ่งง่ายก็ทั้งนั้นเลยล่ะ
ก็บ่รู้จักว่ามันไปเฮ็ดอีหยัง
มันติดสายไฟนะ
ยองๆแงกๆอยู่
เดี๋ยวมันต้อง มันมีได้เดียว
มั่งบัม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 นุ่งรถตัวเนาะ ไม่ค่อยซื่อ เป็นไดเฒ่าแก่ลอตเตอรี่ได้เนี่ย อะเฒ่าแก่รางวัลเอาสิบสองล้านไหนนี่ได้เนี่ยโอ้ย สิบสองล้านเอาไว้ให้เนี่ย เฒ่าแก่ลอตเตอรี่ได้เนี่ยเสียตองเสียตองเนี่ยว้ายมาฐานมาฐาน ว่าน่ะ โอ้ผู้ขาพอดีคือไปแล้วเนาะบ้านนี้ เฮ้ยนั่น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  มึงโย่ไปทางหนาโอ้ยมันสิบ่ฟงใส่รถเจ้าของ โย่ไปทั้งพนา เอ้ยมั่งบ่รู้เรื่องเลย มั่งมีหยังจังไห้มาได้มาดีดใส่เจ้าของ ไม่ทั้งนี้รับตาเฮ็ดก็ได้ตัว สัวแท้ขับรถแมคโคร ไฟเคลียร์ไปทางไหนดึงกลับมาทั้งขึ้นอยู่ ตอนนี้จะเอา ต้นข่อยเนาะเขาเอิ้นต้นข่อยมันเคียงต้นทางนะครับได้เอาออก เอาออก ออกจากถนนเส้นนี้ รถนำเขาก็เที่ยวชาวบ้านก็เที่ยวสัญจรนะครับ ให้เปลี่ยนสะอาดสะอ้าน มันจังสิบ่ได้ รถจังสิบ่ได้เกิดอุบัติเหตุ เฮ้ยเฮ้ยอย่าอยู่มาทางนี้เฮ้ย มันที่ถือป้าป้าอย่าอยู่มาทางนี้อยู่ไปทางพวน่ะ อยู่ไปทางพุ่นอยู่ไปทางพุ่นอย่าอยู่มาทางนี้มันที่ถือป้าป้าอยู่ไปทางพุ่น ฮะ
มันหลอกฟังเนี่ย
ใส่ไปไหนยกโป้ให้ตัวเนาะว้ายเนี่ยมาคุ้มงานได้มานี่
เฮ้ยยก ยกดีๆเนี่ย
มาคุ้มงานได้นี่แฝดสยามได้นี่ว้าย ฮะ ลูกน้องศิริพัฒน์เนี่ยเมื่อเปิดเนี่ยเมื่อซ้ายเมื่อขวามีแฝดสยามเนี่ย
เฮ้ยยับไปยุบกลาง
ว่าน่ะเดี๋ยวให้ขับแมคโครได้เนี่ยต้องให้ไปขับแมคโครมันสิเซียนก็ซุปเปอร์โคอีกได้เนี่ย
มือเม มือเมโก้ต่อไปเลยเนี่ย
อ่า แบนดีบ่บ้านนี่ถีบจักรยานเขาสวนกันสบาย รถใหญ่มากก็สบายเนี่ย ผู้ซอยหมูเก่าคุ้มเลยเออเอาลงนั่นละลงนั่นละ บ่เออเอาลงเกียร์นั่นละ ดึงเลย พอ พอพอพอ เอาละ อันนั้นก็ม้วนลงนั่นก็พอแล้วนั่น โอ้ผู้ช่วยมาดูให้อย่างดีครับผู้ช่วยหมู่เก้าเนี่ย ใช่ในลงนะเนี่ย เอาบานนี่แปน
ต่อไปนั่งรถเขาแลนแลน
อ่าสะดวกสบายบัดนี้เลี้ยนลงไปเฮ้าบัดนี้
แลนง่ายนะ แลนเฮาแลนโลแลนแลน
อ่าไปไป ไปลงยูทูบแล้ววันนี้ไปแล้วพอใจแล้ว พอใจแล้ววันนี้
โยโก้แล้ว
ส่งน้ำเนี่ยเมื่อส่งน้ำเอ้ย โอ้ปลาซุ่มเลยเนี่ยปลาซุ่มคุ้มงาน มาตาหน้าดิเออมาตาหน้าปลาซุ่มเนาะมาตาหน้า หน้าใกล้กันทางพุ่นละผมตัดไม้ไปพุ่นละ ถ้าพัฒนาอันนี้มันหกก็ได้เอาออก เที่ยวนี่ว่าได้รถสวนกันสะดวกสบาย เดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุได้เฮาว่าออกแม่นว่าล่ะ
โอ้ยพอ เที่ยกับเขาบีบมันจะบีบแรง
เออ อืม สัตว์ใหญ่ครับเจ้าวันโวสองร้อยสิบเนี่ยว้ายมือนี้ รับงานหนักมากปลาอย่างเดียว อันนี้งานฟรีนะครับเนี่ยทำให้ชาวบ้านเราก็ได้สัญจรทุกคนนะครับเนี่ย งานช่วยงานช่วย ที่ขึ้นเสื้อพุ่นเดฟ ขึ้นเสื้อพุ่นเด เนี่ยถอยมาเล่นแล้วกันจะมั่งซ้ำนี่กับพ่อเด้ ฮะ มันมีประปาบ่ไปเบิ่งด้วยท่านมีประปาบ่ออกเด้